Chefrin นะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำข้าวเหนียวมูนกันนะฮะ ข้าวเหนียวมูนนะครับเลือกข้าวสารอย่างดีนะครับ แบบนี้ จากนั้นก็ล้าง 2-3 น้ำนะครับ ถ้าเกิดมีสารส้มนะครับ สามารถที่จะใช้สารส้มขัดข้าวได้นะฮะ ข้าวจะได้ขาวแล้วก็ใส วันนี้เราใช้ใบเตยนะครับ ใบเตยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็จะนำไปปั่น ใส่น้ำพอที่จะปั่นได้ง่ายๆ จากนั้นข้าวที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกรองเอาน้ำปั่นใบเตยลงไป ก็เติมน้ำไปนะครับ บีบคั้นเอากลิ่นใบเตยออกไปให้ได้เยอะ นี่ครับแช่ไว้ข้ามคืน เช้าวันถัดมานะครับเราก็จะนำมาหุง มานึ่งนะฮะ ก็นึ่งเหมือนข้าวเหนียวปกตินะครับ แบบนี้เลย ก็พอนึ่งข้าวไว้นะฮะ เราจะไปทำ กะทินะครับ อันนี้ก็คือกะทิ เราจะมาทำ กะทิเพื่อที่จะมูนข้าว 175 กรัมนะครับ สูตรนี้สำหรับข้าว 250 กรัม ใช้กะทิเกินเป็น 1 กรัม แล้วก็อันนี้นะครับ เราก็จะมาใส่หม้อเตรียมไว้ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายใช้ 1 ขีด เกลือป่นนะครับ 1/3 ช้อนชา ปลายช้อนนะครับ แล้วก็ใบเตยนะครับ สัก 3 ใบแบบนี้ บี้ๆหน่อยนะครับ กลิ่นจะได้หอม นะฮะ แล้วก็ผูกแบบนี้นะครับ เพื่อที่เขาจะไม่ได้ดีด ไปมานะฮะ ข้าวนะครับ ในระหว่างที่เรานึ่งข้าวเนี่ยใกล้จะสุกแล้ว พอข้าวใกล้จะสุกเราก็จะนำเอากะทินะครับไปตั้งไฟไว้รอ เพราะว่าทั้งสองอย่างจะต้องร้อนพอๆกันนะครับ เนื้อกะทิก็นำมาตั้งไฟ เราจะใช้ไฟอ่อนนะครับ อย่าเปิดไฟแรง เดี๋ยวกะทิเขาจะ แตกมันนะฮะ เขาจะไม่เนียน เนี่ยต้องคอยคน พอให้น้ำตาลละลายแล้วก็ปล่อยให้เดือดเบาๆนะครับ ไฟเบาๆที่สุดนะฮะ ก็ให้เดือดแบบนี้นะครับจนน้ำตาลละลาย คนดูหน่อยนะครับ แต่น้ำตาลเขาจะติดก้นหม้อ เนี่ยน้ำตาลละลายเข้ากันแล้ว แล้วก็เดือดเบาๆอย่างนี้นะฮะ 2-3 นาทีเราก็ปิดไฟ ข้าวก็สุกพอดีนะครับ ข้าวเราก็นำมาใส่ภาชนะที่จะนำมามูนนะฮะอันนี้ก็เป็น กล่องพลาสติกที่มีฝานะฮะก็จะง่ายหน่อย จากนั้นเราก็ใส่กะทิลงไป นะครับที่เคี่ยวไว้ร้อนๆนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับ ให้เข้ากันกับข้าว ยีเม็ดข้าวให้กะทิเข้ากันให้ได้ จนทั่วนะฮะ อันนี้เราใช้ใบเตยนะครับถ้าเกิดใครจะใช้อัญชันตอนแช่ข้าวนะครับตอน เมื่อวานนะฮะ เราก็จะนำเอาดอกอัญชันนะครับแช่ไปในข้าว แช่ไปกับน้ำแช่ข้าวนะครับ แล้วข้าวเขาก็จะเป็นสีม่วงของดอกอัญชันนั่นเองนะครับ อันนี้เราใช้ น้ำใบเตยปั่นนะฮะ นะครับพออย่างนี้เราก็จะปิดฝาไว้15นาที คลุมไว้นะครับ15นาที พอครบ15นาทีเราก็จะ กลับด้านของข้าวนะครับเพราะว่าข้าว เขาจะได้แบบ ทั่วๆกันนะฮะ ถ้าเกิดอย่างนี้ข้างล่างอาจจะแฉะ นะฮะเราก็จะกลับด้าน อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดตอนขัดข้าวก่อนที่จะแช่ถ้าใครมีสารส้มอยู่ที่บ้านนะครับ ก็สามารถที่จะใช้สารส้ม ขัดเบาๆกับเม็ดข้าวนะฮะเม็ดข้าวเขาจะได้ใส สวยนะฮะ อันนี้ทำทานเองนะครับ อันนี้คือเมนูต่อไปนะครับที่จะไปทำก็คือจะ ไปใช้ทำเป็นข้าวเหนียวปิ้งกับทุเรียนนะครับ พอกลับด้านแล้วเราก็ปิดฝาไว้อีกประมาณ10นาทีนะฮะ จนเขาเซ็ตตัว นี่นะครับพอได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้ นะอันนี้ก็คือได้เป็นข้าวเหนียวมูนละ ก็จะนำไปทานกับ ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนก็ได้แต่ว่าอันนี้นะครับจะไปทำข้าวเหนียว ปิ้งไส้ทุเรียน